หัวหน้าครอบครัวกับภาระ 10 ล้านนะครับ สวัสดีนะครับ ขอถามตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่าคุณเห็นด้วยไหมครับว่า ทุกคนต่างทำงานก็เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว แล้วรายได้ในบ้านของคุณตอนนี้ล่ะ มาจากตัวคุณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ บางบ้าน 70% มาจากสามี 30% มาจากภรรยา แต่สุดท้ายรายได้หลักของบ้านก็คือตัวคุณใช่ไหมครับ และสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้มันคือเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะรายได้ของครอบครัวผูกติดกับเวลาของคุณโดยตรง ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีความรู้ความสามารถประสบการณ์แต่ไม่มีเวลา รายได้ก็หยุดทันทีนะครับ ถูกต้องไหมครับ แต่รายจ่ายของครอบครัวมันไม่หยุดครับ รายจ่ายยังมี เช่น ผ่อนบ้าน ผ่อนค่าเทอมลูกนะครับ หรือค่าครองชีพ รวมๆแล้วเนี่ย บางครอบครัวนั้นเนี่ยมีภาระมากกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับ คำถามก็คือ ถ้าวันหนึ่งคุณไม่อยู่ ใครจะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดนี้ล่ะครับ ลูกยังไม่จบ บ้านยังไม่หมด ภรรยายังมีค่าใช้จ่าย วันนี้ผมเลยอยากเสนอสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพินัยกรรมชีวิตจาก Rabbit Life นะครับ ประกันชีวิตที่จะทำให้ต่อให้คุณไม่อยู่ ลูกและภรรยาก็ยังคงใช้ชีวิตต่อเหมือนคุณพ่อยังอยู่เสมอ แผนที่ผมแนะนำก็คือนะลูกค้าอายุ 35 ปี ทุนประกัน 10 ล้านบาท แบบประกันใช่เลย 99/20 นะครับ จ่ายเพียงรายวันวันละ 719 บาท คุ้มครอง 10 ล้านบาทนะครับ เดือนหนึ่งก็ 21,583 บาท รายปี 259,000 บาท คุ้มครอง 20 ปีครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ได้รับเงินคืน ได้ลดหย่อนภาษี เหมือนคุ้มครองฟรี 20 ปีเลยนะครับ แต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครอบครัวของคุณก็จะได้รับเงิน 10 ล้านบาททันทีนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าเบี้ยมันยังสูงเกินไป ผมมีแผนทุน 5 ล้านบาทให้เลือกด้วยนะครับ รายวันแค่ 360 บาทเองนะครับ และสุดท้ายผมอยากฝากคำถามนี้ไว้ให้คุณคิดนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะมาถึง มีมากดีกว่ามีน้อย แต่มีน้อยดีกว่าไม่มีเลยจริงไหมครับ ถ้าคุณเห็นว่าแผนนี้เหมาะสม ส่งสำเนาบัตรประชาชนมาเลยนะครับ ผมจะคีย์ให้เลยนะครับ เพื่อเริ่มต้นพินัยกรรมชีวิตสำหรับครอบครัวของคุณนะครับ และถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ อยากให้คนที่คุณรักมีชีวิตที่มั่นคงแม้ไม่มีคนอยู่นั้นเนี่ยนะครับ ช่วยส่งต่อคลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะบางสิ่ง สิ่งเล็กๆที่เราส่งต่ออาจกลายเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตสำหรับเขา ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณและครอบครัววางแผนอนาคตอย่างมั่นคงและอุ่นใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ